ลักขณาราศีทั้ง สิบสอง ราศีในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ ราศีเมษ การงานมีพลังไฟแรง เหมาะกับการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ได้แสดงความสามารถ การเงิน รายรับดีขึ้นจากความขยัน แต่ควรระวังค่าใช้จ่ายกระทันหัน ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ ส่วนคนมีคู่สื่อสารมากขึ้นและจะดีขึ้นค่ะ ข้อควรระวัง การใจร้อนตัดสินอะไรเร็วเกินไป ราศีพฤษภ การงาน ช่วงนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไป มีงานละเอียดต้องตรวจซ้ำ การเงินจะได้ของมีค่าหรือรายได้เสริม ความรัก คนโสดอาจเจอคนอบอุ่น ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคง ข้อควรระวัง การดื้อรั้นจนเกิดการขัดแย้ง ชาวราศีเมถุน การงาน งานเกี่ยวกับการสื่อสารโดดเด่น มีโอกาสเจอ connection ดี การเงิน รายรับเข้าหลายทาง แต่ก็ใช้หลายทางเช่นกันค่ะ ความรัก คนโสดมีคนคุยใหม่ๆเข้ามา ส่วนคนมีคู่มีเรื่องต้องคุยกันให้ชัด ข้อควรระวัง ความลังเลหรือความคิดมากเกินไป ชาวราศีกรกฎ การงานมีภาระเยอะ ต้องจัดสมดุลเวลาให้ดี การเงินมีเกณฑ์ใช้เงินให้ครอบครัวหรือซื้อของเข้าบ้าน ความรัก คนโสดมีคนเก่าๆกลับมา ส่วนคนมีคู่ความห่วงใยทำให้ใกล้ชิดมากขึ้น ข้อควรระวัง อารมณ์แปรปรวน ชาวราศีสิงห์ การงานโดดเด่น มีโอกาสนำทีมหรือได้ตำแหน่งใหม่ การเงิน รายรับดีมาจากความสามารถส่วนตัว ความรัก คนโสดเจอคนที่ชอบคุณก่อน ส่วนคนมีคู่ความรักสดใสดี ข้อควรระวัง ความมั่นใจเกินขอบเขตจนคนรอบตัวอึดอัดค่ะ ชาวราศีกัน การงานต้องละเอียด รอบคอบ งานเอกสารเด่น การเงินควบคุมเงินได้ดี มีเกณฑ์เก็บเงินเพิ่ม ความรัก คนโสดเจอคนที่สุภาพ ส่วนคนมีคู่มีการปรับความเข้าใจกัน ข้อควรระวัง การคิดลบหรือกังวลมากเกินไป ชาวราศีตุล การงานงานครีเอทีฟหรือการเจรจามาแรง ได้รับคำชม การเงินมีรายจ่ายเพื่อความสวยงามหรือไลฟ์สไตล์ ความรัก คนโสดออร่าพุ่ง ส่วนคนมีคู่รักกันมากขึ้น ข้อควรระวัง การลังเลใจทำให้เสียโอกาสค่ะ ชาวราศีพิจิก การงานช่วงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีโอกาสก้าวหน้า การเงินเจอรายจ่ายก้อนใหญ่แต่ก็จัดการได้ค่ะ ความรัก ความสัมพันธ์เข้มลึก ส่วนคนโสดจะเจอคนที่ตรงสเปค ข้อควรระวังความหึงหวงหรือความระแวง ชาวราศีธนู การงานเกี่ยวกับการเดินทางหรืองานออนไลน์เป็นจังหวะดีค่ะ การเงินมีโชคลาภเล็กๆ หรือรายได้จากงานเสริม ความรัก คนโสดเจอคนไกลหรือสายท่องเที่ยว ส่วนคนมีคู่สนุกสนาน ข้อควรระวังความประมาทหรือใช้เงินเร็ว ชาวราศีมังกร การงาน งานหนักแต่มั่นคง มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ การเงิน มีเกณฑ์วางแผนการเงินระยะยาว ความรัก คนโสดเริ่มเปิดใจ ส่วนคนมีคู่อยู่ในจังหวะนิ่งแต่มั่นคงค่ะ ข้อควรระวังความเครียดสะสม ชาวราศีกุม การงานได้ไอเดียใหม่ๆ เหมาะกับงานสร้างสรรค์ค่ะ การเงินรายรับไม่คงที่ แต่มีโอกาสพิเศษเข้ามา ความรัก คนโสดเจอคนแปลกใหม่ที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่เข้าใจกันมากขึ้น ข้อควรระวัง ความดื้อดึงหรือพูดตรงเกินไปค่ะ ชาวราศีมีน การงาน งานศิลป์ งานช่วยเหลือคนอื่นจะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ การเงินระวังการใช้เงินตามอารมณ์ ความรัก คนโสดมีคนแอบมอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้จะหวานขึ้นค่ะ ข้อควรระวัง การเชื่อใจคนผิดหรือความสับสนภายในใจ